นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อาโลโกอุทปาทีติอิติปิโสภควาโลกวิทู พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดการดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณปัจจุบันชาตินี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ อาโลโกอุทปาทีติอิติปิโสภควาโลกวิทู พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดการดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณปัจจุบันชาตินี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ